เราจะมาคุยกันเรื่องการเพิ่มหน้า ในส่วนของ Google Sites ของเรานะคะ วันนี้เราจะมา ออกแบบ การออกแบบและเทคโนโลยีชั้นม สาม นะคะ โดยยึดเนื้อหาจากการออกแบบและเทคโนโลยีชั้นม สาม ของสสวท เรามาจะเริ่มเพิ่มจำนวนหน้าของ Google Sites นะคะ เราจะยึดตามนั้นเลย ในหนังสือเนี่ยจะมีอยู่ด้วยกันสามบท อย่างแรกที่เราก็ จะเพิ่มก็คือจำนวนหน้า ก็กด แล้วก็หาคำว่าหน้าเว็บใหม่ เริ่มที่บทที่หนึ่งค่ะ เทคโนโลยี เปลี่ยนโลก เริ่มก่อน เราจะ ใส่ บท ก่อน เทคโนโลยี แก้ปัญหา บทที่สาม เทคโนโลยี เพิ่มมูลค่า นี้ จะสังเกตว่ามันไม่ได้เรียงตาม ตามจำนวนบทที่เรา ตั้งไว้นะคะ เราสามารถย้ายได้ก็คือเอาเมาส์ไปชี้มีสัญลักษณ์ลูกมือเกิดขึ้นแบบนี้ แล้วก็ย้ายแบบนี้ เลยนะคะ ทีนี้ในนั้นก็จะมีบท นี้นะคะ ก็จะเป็นเทคโนโลยีเปลี่ยนโลก ทีนี้เราก็จะมาเพิ่ม เนื้อหาด้านในนะคะ ถ้าเราจะเพิ่มซับเนี่ย เราต้องกดเลือกตรงนี้ กดที่บทที่หนึ่ง แล้วกดเครื่องหมายบวก จากนั้น ตั้งชื่อเลยค่ะ การเปลี่ยนแปลงและความสัมพันธ์ กับ ศาสตร์อื่น ของเครือข่าย เราจะขอเพิ่มเป็นเนื้อหาตรงนี้นะคะ เป็นเครือข่ายไร้สาย ยุคที่ห้า นี้ จะสังเกตว่ามันมันยังมันยังอยู่ด้านนอก เราสามารถย้ายเข้าไปอยู่ด้านใน ของบท ที่หนึ่งได้นะคะ เอาเมาส์ ลากแบบนี้ แล้วก็ไปวางที่หนึ่งแบบนี้ ก็จะเป็นซับแบบนี้ ทีนี้ก็กดเพิ่ม เป็น รถยนต์ ไฟฟ้า จากนั้นกดเพิ่มนะคะ การจัดการโล จิสติก หัวข้อในบทที่หนึ่งจะมีด้วยกันสามข้อ นะคะ ทีนี้เราก็ มาใส่ ซับให้ในบทที่ห้านะคะ เราก็อาจจะเพิ่มเป็นการเปลี่ยนแปลง และความ สัมพันธ์ กับ ศาสตร์อื่น ของ เครือข่ายไร้สาย ยุค ที่ ห้า แบบนี้ มันต่อกันแบบนี้ใช่ไหมคะ เราก็เอามา อยู่ในยุคที่ห้า เพราะว่าเป็นซับ ของ เครือข่ายไร้สายยุคที่ห้า หรือ ห้าจี นั่นเอง กดเครื่องหมายบวกเพิ่มเข้าไปอีก เราใส่เป็น และการ ประยุกต์ ใช้ของ เครือข่ายไร้สาย ยุคที่ห้า แบบนี้ ห้า นี่ค่ะ แบบนี้เราก็จะได้ เนื้อหาที่อยู่เป็นซับข้างในแบบนี้ จากนั้นต่อมา เราก็เลือกรถยนต์ไฟฟ้า แล้วก็เพิ่มหน้าเข้าไป การ เปลี่ยนแปลง และ ความ สัมพันธ์ กับ ศาสตร์อื่น ของ รถยนต์ไฟฟ้า เทอรี่ เราก็ย้าย มาใส่ในรถยนต์ไฟฟ้าแบบนี้ จากนั้นกดเครื่องหมายบวกเหมือนเดิม ผลกระทบและการ ประยุกต์ใช้ รถยนต์ ไฟฟ้า แบตเตอรี่ ขยาย นี้ก่อน เราจะยึดเนื้อหาก่อนนะคะ เราจะยึดเนื้อหาก่อน จากนั้นค่อยใส่ ใส่การตกแต่ง ลงไป นี้ก็เพิ่ม การจัดการโลจิสติกส์เพิ่มหน้าใหม่ การเปลี่ยนแปลง และความสัมพันธ์ กับ ศาสตร์อื่น ของการจัดการ โลจิสติกส์ นี้นะคะ ก็ลากเข้าไปใส่นี้ จากนั้นกดเครื่องหมายบวก นี้นะคะ เราก็จะได้เนื้อหาในบทที่หนึ่ง ครบเรียบร้อยนะคะ ในส่วนของบทที่สองและสามก็เหมือนกันนะคะ ทีนี้ เราก็ในส่วนอื่นเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะตกแต่งยังไง นี่นะคะเป็นการเพิ่มจำนวนหน้า เราสามารถย้ายเนื้อหาได้ลำดับการเรียงได้ แล้วก็สามารถสร้างซับของ หน้าแต่ละหน้าได้นะคะ เราสามารถดูได้จากตรงนี้ค่ะ จะสังเกตว่า ตรงนี้ แต่ละหน้าจะจะมีเนื้อหา ให้เราเห็น แบบนี้นะคะ